จากฝ่าบาท เมื่อน้องเปปเปอร์เห็นรูปแล้ว น้องเปปเปอร์จะต้องทำท่าสามคนต้องทำท่าทำท่าเนาะเอ๊ะ ทุกคนลืมไปไหมว่าเราห้ามถ่ายเนาะ เออ ทุกคนต้องทำท่านะ บอกใบ้นะ จนกว่าจะตอบถูก โอเคไหมฮะ โอเคนะ ถ้าพร้อมแล้วนี่คือคำศัพท์คำแรกครับมาเลยฮะ เชิญครับ ใบ้เลยจ้ะ
어려운가 봐요.
ยากเหรอคะ
สุดๆฮะ บอกเลยว่ายากสุดๆ ใบ้เลยครับ น้องเปปเปอร์และเพื่อนๆ ช่วยกันเร็ว ช่วยกันทำท่าทำท่า ห้ามพูดทำท่าเลยทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
아, 어? 이렇게?
อย่างนี้เหรอ
มันเอาไว้ติดชุดไหมทำท่าเป็นเหมือนแบบเออแล้วติดชุด ผูกไปที่ชุด ผูกไปที่เสื้อ
어,
เป็นของขวัญที่ได้รับจากฝ่าบาทนะฮะเออ
어, 옷이야. 놀이개? 맞아요?
เครื่องประดับชุดฮันบก
เก่งมาก เก่งมากคำที่สองคำที่สอง
와,
คำที่สองคือคำนี้ครับทำท่าเออทำดีๆทำดีๆ เดี๋ยวทำดีๆ
가락 지!
แหวนโบราณ
ถูกอีกแล้วปรบมือปรบมือ
잘하신다. 잘한다, 잘 해.
เก่งมากเลย
ครับ
ทำเก่งมากเลย
와,
และนี่
마치, 마치 지금 우리가 사전에 만나서 이따가 손 들어야 돼요. 이러고서 알려드리는 분 같아요.
ถ้าเราดูดูเหมือนเราเตรียมกันมาเลยนะเนี่ยทำเก่งมากเลย
เป๊ป
너무 잘하시는데?
เก่งมาก
เก่งมากเปปเปอร์และเพื่อนเก่งมากเก่งจริงๆฮะและคำที่สามครับคำที่สามมาโอ้โหใบ้เลยครับใบ้เลยอุ้ยดีใบ้ดี
어? <laughs> 어.
เออ
아, 모자?
หมวกเหรอคะ
모자를 썼어요. 네.
ใส่หมวกนะ
옷이,
ก็แล้วก็เสื้อผ้าเสื้อ
어, 어, 어? 요리를 열심히 하는데,
เหมือนทำอาหารอยู่นะ
어, 모자도 쓰 고
ใส่หมวกด้วย
옷을 입었어 요.
ใส่เสื้อด้วย
이, 이 옷이 뭐냐고?
อันนี้คือเสื้ออะไรหรอชุดอะไรอะหรอ
맞아? 어, 대령숙수?
ใช่ไหม ชุดหัวหน้าห้องเครื่อง
아,진 짜?
ถูกต้องครับถูกสามคำมาปรบมือให้หน่อยครับคุณอินดีดามเก่งไหม
호흡이 좋네요.
ทุกคนทำได้ดีมากเลย
ครับเปเปอร์และเพื่อนฮะเปเปอร์และเพื่อน
아, 다 잘하셨는데
ทำได้ดีทั้งสามคนเลยนะคะ
그래 도 예, 이렇게 자신 있게 또 손을 들어준 저, 저 친구가 네, 페퍼? 음, 페퍼. 음. 그 누구 랑 왔어요?
ค่ะ มากับใครเหรอคะ
한국어 발음이 너무 좋은데?
ภาษาเกาหลีเก่งมากเลยนะ
어. 한국어도 할 수 있어요?
พูดภาษาเกาหลีได้เหรอคะ
조금 조금
นิดเดียวนิดหน่อยนิดหน่อยใช่ไหม
조 금. 아, 그럼 옆에는 친구들 아니에요?
แล้วก็ข้างๆคือเพื่อนเพื่อนเหรอคะ
친구?
เพื่อนใช่ไหม
아, 너무 호흡이 좋았어요.
ทุกคนทำได้ดีมากดีมากเลยค่ะมีความสามัคคีดีมาก
ครับงั้นเป็นของขวัญให้เขาชมเขาหน่อยได้ไหมฮะเป็นภาษาไทยว่าเลิศเลยล่ะเลิศเลยล่ะ
เลิกเลยหนัก
อ้าวขอบคุณขอบคุณครับขอบคุณครับน่ารักขอบคุณครับ
아, 진짜 너무 너무 잘했어요.
เก่งมากเลยนะคะ
ครับ
음.
อย่าลืมนะฮะหมวดของคุณทั้งสามคน <laughs> หมวดของคุณทั้งสามคนครับก็คือหมวดของสถานที่ในซีรีส์โอเคไหมฮะเป็นสถานที่นะครับครับและนี่คือคำแรกครับเอ้ยใบดีใบดี
화살을 쐈어요.
ยิงธนูนะคะ
절벽?
อันนี้คืออะไรหมูเหรอคะ
살구지숲. 아니요?
อุ้ยฟังเกาหลีรู้เรื่องอีกบอกว่าโน
아, 어?
ตายมีตายมีตายสถ
<gasps>
สถานที่เป็นสถานที่ฮะ
그 요. 네. 장소?
สถานที่เหรอคะ
어,
ทำอีกทำต่อควบม้าควบม้าไหมเออควบม้าแล้ว
네.
ยิงยิงยิงธนู
활을 타 고
ยิงธนูเออ
쐈어. 활을 쐈어.
ยิงธนู
ใช่เออยิงธนูใครเป็นใคร
아, 사냥터.
ล่าสัตว์
사슴.
ได้แล้วได้แล้วที่ได้เพราะอะไรฮะเห็นคุณเห็นกวางหรือเห็นอะไรอยู่ในนั้นไหมฮะ
아, 어, 열심히 화살을 쏘셔가지고 이제 그 사냥을 하는 기운을 느낄 수 있었어요.
ก็คือรู้สึกได้ถึง energy ที่ energy ว่าเก็บเอาว่าล่าสัตว์อยู่เพราะว่ายิงธนูตั้งใจยิงธนูมากๆ
네. 네.
ครับ เมื่อกี้เขาควบม้าเขาไปยิงยิงธนูเลยนะฮะเมื่อกี้
네, 그니까요.
เออ
เห็นเห็นแล้วค่ะ
แล้วฝ่าบาทก็เป็นกวางเป็นกระต่ายด้วยฮะยอมตาย
그래서 왕이 맞은 화살인 줄 알았어요.
ตอนแรกก็เลยเข้าใจว่านึกว่าเป็นธนูที่พระราชาโดนยิงอะค่ะ
음.
อ่าคำที่สองครับคำที่สอง
아, 네. 음.
ไปเลยฮะไปเลยฮะ
화장실. 아,
ห้องน้
คำนี้ได้ง่ายคำนี้โอเคเลย
아, 네. 네. 연기가 그냥 한 번에 그 냥
ำอันนี้คือแบบ acting ดีมากอะ
끝 났어요.
ครับทำได้ดี
ก็เลยรู้เลย
ครับทำได้ดีฮะคำที่สามครับเอาแล้วเอาแล้วยังไงเอาไงดีฝ่าบาท
어? 어? 집이에요?
บ้านเหรอคะ
어, 집이에요.
อ๋อบ้านเหรอคะ
어. <laughs> 음식을 만들고 먹어요?
ทำอาหารกินด้วย
아,
อ๋อ
음식을 먹여줘요?
ป้อนอาหารให้ด้วย
오, 왕에게 먹여줘요?
ป้อนให้พระราชาด้วยเหรอคะ
ครับใช่ฮะ
음?
ที่ไหนป้อนที่ไหนฮะครั้งแรกเลยที่ไปห้ามพูดฮะใบ้ฮะแหมเล่าใหญ่เลย
첫 번 째. 첫 번째. 아, 아, 비빔밥을 먹는 거구 나.
อ๋ออันนี้คือ ฉากที่กินบีบิมบับใช่ไหม
길금이네? 길금이지?
บ้านของกิลกึม
ถูกต้องปรบมือ
음, 네.
ครับนักแสดงของเราเก่งไหมฮะทั้งสามคน
네, 어, 왕과 이제 두 명의 연지영, 네, 너무너무 호흡이 좋았어요.
ค่ะทุกคนมีความสามัคคีดีมากเลยค่ะรวมถึงพระราชาแล้วก็ยอนเจียงสองท่านเลยนะคะ
เขาไปดูที่เวียดนามมาด้วยฮะฝ่าบาทเขาไปดูที่เวียดนามมาด้วย
아 하, ขอบคุณค่ะ
ครับ
또 와줬어요.
ดิ
그때는 이 게임을 못 했구 나.
มาหาอีกเหรอคะเนี่ยแล้วก็ตอนนั้นไม่ได้เล่นเกมเหรอคะ
ตอนนั้นเขาอยู่ข้างหลังฮะ
아, 뒤에 앉았었어 요.
อ๋อนั่งข้างหลัง
축하드려요.
ยินดีด้วยนะคะ
ครับ
진짜 오늘
ขอบคุณ
이렇게 만나서 너무 반갑습니다.
ดีใจมากๆที่ได้เจอในวันนี้นะคะ
ครับดีใจด้วยฮะขอบคุณนักแสดง เวอร์ชั่นพิเศษของเราด้วยทั้งสามคนนะขอบคุณครับ หมดไหม ไม่ยากไม่ยากไปเลยไปเลย ออกท่าทางห้ามพูด
음, 요리.
อาหาร
어? 하? 어? 어? 이? 어?
ยังไง
에? 스테이크?
สเต็กเหรอคะ
No?
ไม่ใช่ฮะ
파전? 동래 파전?
โรงเรียนพาจอนพิซซ่าต้นหอมเกาหลี
เก่งมากเก่งมาก
아, 가위로 이제 파전을 자르는 거죠?
อ๋อ ก็คือทำท่าเหมือนตัดใช่ไหมคะ
ครับ
오케이.
คำที่สองครับ ไปเร็ว
어?
ห้ามออกเสียงฮะ
어, 팡팡 터졌어.
อ๋อระเบิดระเบิดใช่ไหมคะ
아! <laughs> 뻥튀기!
ข้าวพองค่ะ
ถูกอีกแล้ว อุ๊ย ทีมนี้ใบดี
와,
ทีมนี้ใบดี และคำที่สามครับ ใบไงวะเนี่ย
왜 이렇게 놀래요, 다들?
ทำไมทุกคนตกใจอะคะ
뭐지?
อะไรอะ
ชอบตรงคุณพี่เขาซดแล้วเขาพูดคำว่าซุป ห้ามพูดฮะห้ามพูด
오! <laughs> 마시면서, 쓰- 어? 아, 울어요?
ร้องไห้เหรอคะ
볶고 울어. 아! 재첩 시금치 된장국.
ซุปเต้าเจี้ยวหอยตลับใส่ผักโขม
ว้าว เก่งมากปรบมือให้หน่อยได้ไหมครับ และปรบมือให้กับทั้งสามคนด้วย
아, 너무 잘하셨어요.
เก่งมากเลยค่ะ
ชมเขาว่าเลิศเลยล่ะอีกสักครั้งได้ไหมฮะ
럽, 뭐, 에?
เลิศเลยล่ะ
럭, 렉, 라.
อ่าปรบมือ
럭, 렉, 라.
ครับ ทีมนี้ได้รับคำชมยังฝ่าบาทได้รับยัง ยัง
아, 럭, 렉, 라.
อ่าเอาล่ะ โอเค ผ่านพ้นไปที่เรียบร้อยแล้ว ปรบมือดัง ๆ เลยครับ